ส่วนที่จังหวัดน่านครับได้จัดงานวันเยาวชนแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับภายใต้แนวคิด สี่ ทศวรรษร่วมแรงแข่งขันร่วมกันพัฒนาใฝ่หาสันติ ที่ศาลาสิริมงคลธรรมวัดดอนมูลตำบลดู่ใต้อำเภอเมืองน่านสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดน่านร่วมกับบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดน่านและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมจัดงานวันเยาวชนแห่งชาติจังหวัดน่านประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มุ่งสร้างพลังเยาวชนเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาสังคมและเชื่อมโยงเครือข่ายเด็กและเยาวชนประชาชนทั่วไปโดยมีนางวิไลวรรณบุดาสารองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านเป็นประธานเปิดงานและมีผู้ร่วมงานเป็นเยาวชนกว่า สองร้อยห้าสิบ คนครับ
ภายในงานมีกิจกรรมการแสดงออกด้านดนตรี กีฬาและกิจกรรมจิตอาสาค่ะคุณผู้ชม รวมถึงการมอบรางวัล แก่นางสาวณัฐนิชาจันปุนะ รองประธานสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดน่าน ผู้ได้รับรางวัลเด็กและเยาวชนดีเด่นแห่งชาติ ด้านการพัฒนาสังคม และรางวัลแก่เยาวชน และกลุ่มสภาเด็กและเยาวชนของอำเภอต่างๆอีกด้วยค่ะ
ส่วนอบจ.เชียงใหม่ครับจะจัดงานดังกล่าววันเยาวชนแห่งชาตินะครับวันเสาร์ที่ ยี่สิบ กันยายนนี้คุณผู้ชมสามารถติดตามบรรยากาศถ่ายทอดสดได้
ค่ะ